ครับผมไกด์เพลงนี้เนาะชื่อเพลงว่า ซุบบักมี่ครับ อ่าฟังไกด์จากวิน ชัยพรแล้วกันเนาะ บ่โทษให้นางที่ต้องแยกทางห่างไปไกลตา อ้ายมาคิดเบิ่งแล้วน้องลาให้เจ้าไปสาไปหาทางใหม่ สู่ความมั่งคั่งเลิศลอยเด่นดังเมื่อนางตั้งใจ โบกโบยบินสู่ดินแดนไกลความหูใหม่ๆสิได้พบพ้อ ผู้ชายคนหลังที่เคยพานางสร้างทำหลายปี พากินแต่ซุปบักมี่เฟรนช์ฟรายสุกี้บ่มีดอกหนอ บ้านกะมุงหญ้าคา บัดยามฝนมาเป็นหูซอ ทำเรื่องกู้ธกส ก็ได้แต่รอบ่มีโควตา ฮู้แล้วล่ะบ่แม่นว่าสิเครียดสิโคม ที่ความฮักเฮาพังล่มย้อนนางบ่จมอยู่ใต้ไผ่หญ้า ไปอยู่ต่างแดนใช้แต่ของแบรนด์ที่สูงราคารสชาติหมูแฮมเป็นไฟพิซซ่าลบล้างคุณค่าของซุบบักมี่ หากห้ามใจเฮาอย่าไปห่วงเขามาดูแลตน ดีใจด้วยที่เจ้าก้าวพ้นความทุกข์ความจนที่ทนหลายปี วาสนาคนนั้นบ่ควรแข่งกันมันแม่นอีหลี บุญอ้ายคงได้เพียงนี้กินซุปบักมี่กับน้ำตาหล่น วาสนาอ้ายมันเท่านี้สุขเถิดคนดีมีแฟนฝรั่ง จบไกด์เพลงครับนอกจากวิน ชัยพรครับ ซุบบักมี่ครับผลงานเพลงนี้เนาะอ่าหากนักร้องนำไปร้องต่อกะติดต่อมาได้ครับเด้อครับใช้ดนตรีก็คือสีมวลกว่านี้เนาะอันนี้ไกด์สดๆครับผมนะขอบคุณครับผมสวัสดีครับ